สวัสดีลูกเรือ ผมรักษาการกัปตันเอสรา มีเรื่องจะแจ้งให้ทุกคนทราบว่าตอนนี้ยานของเราจะขับเคลื่อนด้วยระบบอัตโนมัติ โดยแสนดีเป็นคนควบคุม เราจะบินไปเรื่อยๆจนกว่าจะพ้นเขต มูเทลู ถึงจะสามารถนำยานลง แต่เราได้รับคำสั่งห้ามเคลื่อนย้ายหรือออกจากยานเป็นอันขาด เพราะรัฐบาลกลัวว่าโรคระบาดที่เกิดขึ้นในยานอาจแพร่กระจายจนไม่สามารถควบคุมได้ คำแนะนำทุกคนที่ป่วยจงอยู่ในห้องของตัวเอง เคลื่อนไหวให้น้อยที่สุด พยายามหายใจช้าๆ อดทนรอรับการช่วยเหลือจากรัฐบาลที่กำลังมา ขอให้พระเจ้าทุกคุ้มครองทุกคน อาเมน จบประกาศ หืม เมื่อกี้มีประกาศจากส่วนกลางอย่างนั้นหรอ ฉันสะดุ้งตื่นแล้วพบว่าตัวเองนอนฟุบหลับอยู่ที่ห้องแล็บ เพราะเมื่อคืนมัวแต่หมกมุ่นครุ่นคิดเกี่ยวกับโรคระบาดที่เกิดขึ้นกับลูกเรือทุกคนในยานนี้ ยกเว้นฉัน ถ้าหากฉันเป็นคนเดียวที่ไม่เป็นอะไรเลย นั่นก็แปลว่าบางสิ่งนั้นไม่ได้ทำอะไรกับมนุษย์อย่างฉัน แล้วแปลว่าสิ่งนั้นคืออะไรกันล่ะ ฉันหวนนึกถึงคำพูดของเอสราที่ประกาศเมื่อวาน ตอนนี้เราพบว่ามีไอออนประหลาดที่ระบุที่มาไม่ได้ มีลักษณะคล้ายเกสร เกาะแผงระบายอากาศอย่างหนาแน่น ไอออนที่ลักษณะคล้ายเกสร ก็แปลว่าอะไรก็ตามที่ไปเกาะที่แผงระบายอากาศจนแน่น จะต้องเป็นพืชแน่ๆ เพราะสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็ไม่สาก็ไม่สามารถมีรูปร่างเหมือนเกสร แต่จากตัวอย่างที่เอสราส่งมาให้ฉันดู มันคือเกสรของพืชชนิดไหนที่เพาะเลี้ยงเอาไว้ในห้องทดลองหรือเปล่า หลังจากลองเทียบอยู่สามรอบฉันก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่จากพืชที่เราปลูกไว้เลย เว้นแต่ว่า เจ้าต้นอ่อนที่เพาะเลี้ยงไว้ในแก้วนี้ มันยังไม่เคยถูกนำมาเทียบ จะว่าไปแรกๆก็คือคนที่ป่วยก็คือด็อกเตอร์วีวี แล้วก็กัปตันนิธิที่ห้องพักฟื้นอยู่ไม่ไกลจากแผนกพืชเท่าไหร่ แล้วจากนั้นเดวิดก็ค่อยๆเป็นแล้วก็ลามไปยังลูกเรือทุกคน หรือว่าจะเป็นแกนะ ฉันมองเจ้าต้นอ่อนพลางใช้ความคิดอย่างหนัก แล้วถ้าฉันเอามันออกจากหลอดแก้วแล้วก็เริ่มทดสอบอะไรบางอย่าง ด็อกเตอร์วีวีจะต้องโกรธมากแน่ๆ เธอหวงแหนต้นอ่อนนี้มาก เพราะมันอาจจะเป็นความหวังของมนุษยชาติในอนาคต แต่ถ้าเกิดว่าเอามันมาทดสอบแล้วถ้ามันตายล่ะ อืม ลองขออนุญาตดอกเตอร์วีวี่ก่อนดีไหม ทำไปเถอะงั้นเราก็ไม่รู้นี่นา ตอบอันไหนดี เอสราฝากให้ช่วยดูหาสาเหตุ งั้นทำไปเถอะ ไม่งั้นก็ไม่รู้ เอาวะ เป็นไงเป็นกัน ฉันลอง ฉันร้องอย่างกล้าหาญ แล้วก็ปลดล็อกหลอดแก้วขนาดใหญ่ให้เปิดออก แล้วก็ยกเจ้าต้นไม้อ่อนที่ตัวเองเก็บได้จากเกาะ ที่พบที่คนป่า เก็บจากเกาะ ที่เจอคนป่ามาที่โต๊ะทำงาน และตัดใบและยอดเล็กที่สุดของมันมาส่องกล้อง เฮือก ฉันแทบตกตะลึงจนแทบจะลืมหายใจกับสิ่งที่เพิ่งค้นพบ ขนาดรูปร่างของเนื้อเยื่อของต้นอ่อน มันช่างเหมือนกับไอออนที่มีหน้าตาเหมือนเกสร ที่ติดอยู่ที่แผงระบายอากาศชะมัด ฉันส่องกล้องอีกหลาย ๆ ครั้งจนมั่นใจแล้วว่ามันคืออันเดียวกันจริง ๆ แปลว่าเกสรของต้นอ่อนนี้สาเหตุที่ทำให้ช่องระบายอากาศตัน แล้วเราก็สูดดมไปทุกวัน ก็มีสิทธิ์ว่ามันอาจจะเข้าไปอุดตันที่ปอดที่ปอดหรือเปล่า เพราะลูกเรือที่ป่วยก็มีอาการหายใจลำบาก ไอ ทั้งหมดมีปัญหาตรงทางเดินหายใจทั้งสิ้น แต่ทำไมฉันถึงไม่เป็นอะไรเลยล่ะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองใกล้จะได้คำตอบแล้ว การปะติดปะต่อร่องรอยต่าง ๆ ทำให้ฉันเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้น ต้นไม้นี้ที่ขึ้นอยู่ที่เกาะ หากมันเป็นอันตรายต่อทางเดินหายใจ อ๋อ พวกมนุษย์ ไอ้พวกคนป่าก็ไม่น่าจะมีชีวิตรอด แม้ว่าฉันกับมนุษย์ ไอ้คนป่าจะต่างสปีชีส์กันก็ตาม แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือเราเป็นมนุษย์ที่มีเลือดมีเนื้อ ต่างจาก อ๋อ ต่าง ต่างจากพวกมนุษย์จักรกลที่สร้างขึ้นจากเนื้อเยื่อเทียมทั้งหมด หากปอดสังเคราะห์ของมนุษย์จักรกลไม่สามารถรับมือกับเกสรของต้นอ่อนได้ แต่ปอดของฉันทำได้ สิ่งที่แตกต่างระหว่างปอดของฉันกับปอดของมนุษย์จักรกลก็คือ อือหือ มาจากหัวใจ ห้องล่าง ห้องซ้าย บางทีในเลือดของฉันอาจจะมีสารอะไรสักอย่างที่จัดการไอออนเกสรของต้นอ่อนนี้ก็ได้ ฉันมองซ้ายมองขวาเมื่อเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้ แหงล่ะก็ทุกคนป่วยหมดแล้วยกเว้นฉัน ก่อนจะหยิบคัตเตอร์ แล้ว เอ้า กรีดข้อมือกรีดนิ้ว กรีดนิ้ว ฉันร้องออกมาเบาๆก่อนจะแข็งใจ บีบเลือดลงไปที่ถาดแก้ว สองถึงสาม หยด จากนั้นนำยอดที่ตัดจากต้นอ่อนไปวางบนเลือดของฉัน ก่อนจะรีบส่องกล้องจุลทรรศน์เพื่อดูการเปลี่ยนแปลง เป็นอย่างที่คิดจริงๆ ไม่เก่งเรื่องชีวะนัก แต่ก็สันนิษฐานคร่าวๆว่า ลูกเรือทุกคนที่ป่วยก็เพราะว่าเจ้าเกสรนี้ลอยไปติดอยู่ที่ปอดสังเคราะห์ แล้วมันแย่งอากาศจนทำให้หายใจลำบากนั่นเอง ที่ฉันไม่เป็นอะไรเลยก็เพราะว่า อืม ฮีโมโกลบินในเลือดของฉันมีความคล้ายกับโมเลกุลของไอออนเจ้าต้นอ่อนนี้พอดี แล้วไอออนที่อาจจะเป็นประจุตรงกันข้ามอย่างเหล็ก มีความสามารถในการดึงเอาพวกเกสรที่อยู่เกาะแย่งอากาศให้หลุดออกมาได้ เป็นกลไกธรรมชาติทั่วไปที่มนุษย์แบบฉันมี แต่พวกมนุษย์จักรกลไม่มียังไงล่ะ ถ้าได้เลือดของฉัน ก็จะเรียกว่ามี เออ นั่นแหละ อาการของคนคนนั้นก็น่าจะดีขึ้น เอสราสิ ฉันมีทางช่วยแล้ว จบ เอาได้คะแนนเท่าเดิม